กำลังหาเนื้อปูกินอยู่ ไอ้โอ้ย กูกำลังกำลังกินปูอย่างเมามันกดสตาร์ทเนาะ อ้าวเฮียมันลงล่างเหรอวะ กูกำลังแบบอืมดู กำลังกินปูอยู่สักพัก สักพักแม่งเล่นมา โอ้ยเฮียไม่ได้ เออเดี๋ยวต้องกดแซด แล้วไอ้แซดกับเอ็กนี่คือต้องกดยังไงวะ คือถ้าเกิดมันแบบ รู้แต่คือ คือควรกดตอนไหน แบบ แซด แซด X แซด
อ่ะ อัดใหม่ใช่ไหม ไอไอของตุนกับไอของเฟิร์สมันรอดไหม โอเคโอเคโอเคใส่เพลงใหม่เรียบร้อยแล้วตอนนี้รอโหลดก่อน
แค่บูทเพลงอะ
งั้นแล้วนายเอาไปใส่ชื่อเองนะแบบพวกอะไรนะ
เหี้ยโอ้โห เขียนกับกับกระบาลไว้เลยว่าไอ้นี่เฟิร์นะ
ส่งมาแล้วอ่ะ เครื่องนี้หนูปิดทิ้งก่อนนะ
ไม่มีสมาธิไม่มีสมาธิเล่นเลยนาย อยากกินปู หิวปู ไม่มีสมาธิเล่นอ่ะเชื่อไหม ถามหน่อย นะน้องเองเรียกเรียกกูว่าอะไรนะเรียกกูว่าอะไรนะเฟิร์สอย่างเดียวใช่ไหม
อีเฟิร์ส
ถามหน่อยน้องเองเรียกกูว่าไงนะ
เอาเพลงอะไรอ่ะ เพลงเดิมใช่ไหมอะไรถ้าจะอัดต่ออะ โอเค
อาดิตแล้วนะ
กูใส่ชื่อให้ดีไหมจะได้ใส่ไม่ต้องไม่ต้องใส่หรอกอธิบายน่าจะส่งไปในกลุ่มโรงเรียนเลยเหรอ
ส่งส่งไลน์ส่วนตัวเชอร์ไง ส่งไลน์ส่วนตัวเชอร์ เออ
อ๋อเออ
จบแล้วใช่ไหมบอกทีหิวปูแล้วยังไม่จบอีกเหรอนาย
ใครส่ง
โอ้ไม่ก็เพลงจะยาวไปไหน หิวปูแล้วนะ โอ้ โห รอมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะได้กินวันเนี้ย แม่แม่อืม
แต่กูเข้าไปรอในเซิร์ฟนายนะ นายซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
ดูแล้วแป๊บหนึ่งพูดว่า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งไม่ว่างนี่ยังมีเนื้ออยู่ฮัลโหล น้ำจิ้มพร้อมแล้วนะทางขวาเนี่ย อืม ใช้ได้ ยัง เพิ่งกินเพิ่งจะได้กัดคำแรก ยิ้มปุ๊บกำลังฟินอืม เนื้อ กำลังเคี้ยวเนื้ออยู่แต่ปะเฮ้ยนะไอ้เฟิร์สยัง นี่นี่โอ้ my god มือขวา มือขวา มือขวากดเมาส์แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปด้วย อีกมือหนึ่งถือก้ามปูกินอยู่ อืมอืม อืม อืมกล้าม โอ้โห เรียบร้อย นี่คือการป่วนสมาธิผู้แข่งครับ ครับแป๊บหนึ่ง